สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เกี่ยวกับเงื่อนไขการสมรสค่ะ ซึ่งเงื่อนไขการสมรสแบ่งออกเป็น2เงื่อนไขนะคะ คือ 1. เงื่อนไขเรื่องอายุของคู่สมรส ตามมาตรา 1448 ที่บัญญัติไว้ว่า การสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร ศาลอาจอนุญาตให้ทำการสมรสนั้นก่อนได้ค่ะ กฎหมายกำหนดคุณสมบัติของชายหญิงที่จะทำการสมรสไว้ว่าต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ การที่กฎหมายกำหนดอายุไว้ที่ 17 ปีบริบูรณ์นี้ เพราะควรมีเกณฑ์อายุขั้นต่ำสุดที่ชายหญิงจะทำการสมรสกันไว้ ซึ่งเกณฑ์อายุต่ำสุดที่จะสมรสกันได้นี้ ควรเป็นเกณฑ์อายุของบุคคลที่จะต้องมีความรู้สึกนึกคิด ความรับผิดชอบ โดยชายหญิงคู่สมรสจะต้องมาอยู่กินร่วมกันฉันสามีภริยา ต้องช่วยเหลืออุปการะดูแลซึ่งกันและกัน ดังนั้นกฎหมายจึงได้กำหนดเกณฑ์อายุไว้ที่ 17 ปีบริบูรณ์ แต่อย่างไรก็ดี ก็อาจมีการสมรสที่คู่สมรสมีอายุต่ำกว่า 17 ปีก็เป็นได้ค่ะ โดยมาตรา 1448 บัญญัติไว้เป็นข้อยกเว้นว่า ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร ศาลอาจอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้ ในกรณีนี้เป็นกรณีที่มีเหตุอันสมควร ซึ่งจะอยู่ในดุลพินิจของศาลที่จะอนุญาตให้ทำการสมรสได้หรือไม่ ดังตัวอย่างเช่น คำพิพากษาฎีกาที่ 2429/2541 ขณะเกิดเหตุ เด็กหญิง ม.มีอายุไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์ จึงไม่อาจสมรสได้ เว้นแต่ศาลจะอนุญาตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 กรณีที่จำเลยต้องอยู่กินฉันสามีภริยากับเด็กหญิงม.โดยนางจ.มารดาเด็กหญิงม.ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขออนุญาตให้เด็กหญิงม.
จดทะเบียนสมรสกับจำเลยนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายหลังเกิดเหตุแล้ว แม้ต่อมาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจะอนุญาตตามคำร้องขอดังกล่าว ก็มิอาจลบล้างความผิดที่จำเลยได้กระทำมา ดังนั้นที่ศาลล่างทั้งสองเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารจึงชอบแล้ว แต่ต่อมาเมื่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้อนุญาตให้จำเลยและเด็กหญิงม.สมรสกัน การกระทำของจำเลยในข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงยังเด็กขออภัยค่ะ การกระทำของจำเลยในข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน 15 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรคแรก จำเลยจึงไม่ต้องรับโทษตามที่บัญญัติไว้ในวรรคท้าย แม้จำเลยจะมิได้ฎีกามา แต่ปัญหาดังกล่าวเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกามีอำนาจวินิจฉัยได้เอง หรือคำพิพากษาฎีกาที่ 6035/2541 เด็กหญิงย ยังอายุไม่เกิน 15 ปี แม้จะได้แต่งงานตามประเพณีกับจแล้ว ก็ยังภาวะการเป็นเด็กหรือผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 20 เพราะการแต่งงานหรือการสมรสของผู้เสียหายมิได้อยู่ในเงื่อนไขตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 เนื่องจากผู้เสียหายมีอายุไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์ อีกทั้งความไม่ปรากฏว่าได้รับอนุญาตจากศาลให้ทำการสมรส หรือมีการจดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1457 การที่บิดามารดาผู้เสียหายอนุญาตให้ผู้เสียหายแต่งงานอยู่กินฉันสามีภริยากับจ จึงเป็นเพียงการมอบการดูแลผู้เสียหาย ซึ่งยังเป็นเด็กหรือผู้เยาว์ให้จดูแลแทน ดังนั้นการที่จำเลยพาผู้เสียหายจากบริเวณโรงภาพยนตร์กลางแปลงไปยังห้องพักจำเลยเพื่อประสงค์จะกอดจูบลูบคลำ โดยตั้งใจจะร่วมประเวณีกับผู้เสียหายในทำนองชู้สาว ถือว่าเป็นการพรากผู้เสียหายไปเสียจากการดูแลของจ เพื่ออนาจาร เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 วรรค 3 แล้ว เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นเงื่อนไขแห่งการสมรสประการที่สองนะคะ คือ ชายหญิงคู่สมรสต้องไม่ใช่คนวิกลจริต หรือเป็นคนไร้ความสามารถตามมาตรา 1449 ที่บัญญัติไว้ว่าการสมรสจะกระทำมิได้ถ้าชายหรือหญิงเป็นบุคคลวิกลจริต หรือเป็นบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ การที่กฎหมายกำหนดไว้เช่นนี้ ก็เพื่อไม่ให้คู่สมรสชายหรือหญิง หรือแม้ว่าทั้งชายและหญิงก็ตาม ที่เป็นบุคคลวิกลจริต หรือศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถแล้ว ทำการสมรสกันได้ค่ะ คนไร้ความสามารถคือ บุคคลวิกลจริตที่ถูกบุคคลหนึ่งบุคคลใดตามมาตรา 28 ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลสั่งให้บุคคลวิกลจริตนั้นเป็นคนไร้ความสามารถได้ แต่บุคคลวิกลจริตเป็นใครบ้างอาจกล่าวได้ว่า บุคคลวิกลจริตคือ บุคคลที่มีจิตผิดปกติหรือคนบ้า และยังหมายความรวมถึง บุคคลที่มีกิริยาอาการที่ผิดปกติ เพราะสติวิปลาส ขาดความรำลึก ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ขาดความรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังหมายความถึง กรณีบุคคลที่เป็นโรคปัญญาอ่อน หรือสมองได้รับอันตรายอย่างถาวร แม้ว่าจะไม่ถือว่าเป็นคนบ้า แต่ก็นับว่าเป็นคนวิกลจริตที่ไม่อาจทำการสมรสได้ เช่น คนป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง ต้องนอนบนเตียงอยู่ตลอดเวลา พูดก็ไม่ได้ หูไม่ได้ยิน ตาทั้งสองข้างมองไม่เห็น มีอาการอย่างคนไม่มีสติสัมปชัญญะใดๆ ก็ถือได้ว่าเป็นคนวิกลจริต ถ้าเป็นคนใบ้ ไม่ว่าจะใบ้แต่กำเนิด หรือใบ้ในภายหลัง ไม่ถือว่าเป็นบุคคลวิกลจริตค่ะ อย่างไรก็ดี ถ้าพิจารณาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 28 มาตรา 29 มาตรา 30 บัญญัติให้การสมรสเป็นโมฆะตามมาตรา 1495 กล่าวคือ กฎหมายครอบครัว ได้ยอมรับรู้การ ขออภัยค่ะ กล่าวคือกฎหมายครอบครัวไม่ยอมรับรู้การสมรสของบุคคลวิกลจริต หรือที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ แม้นายทะเบียนจะยอมจดทะเบียนสมรสไปโดยผิดหลง ก็ไม่มีผลตามกฎหมาย สำหรับบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ จะมีประกาศคำสั่งศาลในราชกิจจานุเบกษาด้วย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 28 วรรค 3 จึงถือว่าทุกคนย่อมรู้และยกขึ้นอ้างได้โดยไม่ต้องพิสูจน์ความวิกลจริตอีก ต่างจากคนวิกลจริตที่ศาลยังมิได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าขณะสมรสเป็นคนวิกลจริตหรือไม่ และการสมรสจะเป็นโมฆะต่อเมื่อพิสูจน์ได้ว่า ขณะจดทะเบียนสมรส จิตของชายหรือหญิงนั้นวิกลจริตอยู่ค่ะ ค่ะ เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ